คนอีสานไทบ้านสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาภูมิใจนำเสนอเมนูตอนเที่ยงพี่น้อง นี่ไง ก้อยกุ้งขาวพี่น้อง สาวโคโยตี้ เต้นเด็ดๆเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย มาใกล้ๆเนี่ย ก้อยกุ้งสาวโคโยตี้พี่น้องเนี่ย ภูมิใจนำเสนอเมนูนี้เด็ดมากเลยครับ อาหารเที่ยงเนาะ มาพี่น้อง ขั้นตอนแรกใส่พริกลงไป พริกขั่วหอมๆพี่น้อง โอ้ เผ็ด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  ต่อไปครับ ขาดไม่ได้คือผงนัวพี่น้อง ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย อ้าวพอแล้ว ปลาร้าปลาร้าสูตรเด็ด แม่บุญล้ำเจ้าเก่า อย่างนัวเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้เค็มเหรอวะ โอ้เค็มเค็มเค็มถอยขึ้นก่อน อ้าวพอ แม่บุญล้ำแม่บุญล้ำยังบาดนี่ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว เมนูนี้อร่อยมากเลยนะครับเมนูหายากพี่น้อง จำดีไม่ได้กินง่ายๆนะครับ กุ้งแบบสดๆเลย มาแล้วมาแล้วข้าวคั่วข้าวคั่ว อ้าว ผ่าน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  ไปต่อไป มะนาวพี่น้องขาดบ่ได้ มะนาวก็ปลูกเองนะครับไม่ได้ซื้อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ ตัวเด็ดพี่น้อง มะกอกเด้อเนี่ย ของมะกอกนะครับบ่ใส่บ่แซ่บเลยนะ แนวมันเนาะ มะกอกมะกอก เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ สิบ่ฟาดเพราะใส่หลายวะ อ้าวเรียบร้อย คนเลยเข้ากันบาดนี้ อ๋อพี่น้องผมเต้นขนาดเลยสาวโคโยตี้ พูดนะ กุ้งเต้นกุ้งเต้น อย่างหอมเลยว่ะ อ๋อ ซิมดูพี่น้องมาเนี่ย โอ้ลืมใส่น้ำปลา น้ำปลาไม่มีบ่นะ เอาน้ำปลาก่อน น้ำปลา โอ้ย ลืมใส่น้ำปลาเนี่ย น้ำปลาซะก่อน ก็อยากนัวว่ะ น้ำปลาแม่บุญล้ำ ใส่แล้วแซ่บแซ่บ เอา พี่น้อง คนเล คนเล สีสันสวยงามมากเลยครับ ชิมดูบัดนะ ป๊าด เต้นหาเลย ใช้ได้ สุดท้าย หอมๆ พี่น้อง บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมาก กินไม่ได้นะครับ เซเว่นบ่มีขายเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ป๊าดโถ เต้นใช่ปะ เยี่ยม สุดยอด โอเค ผ่านพี่น้อง